วันนี้นะครับก็มาอยู่ในเกม eFootball กันนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะไปสุ่มนะครับตู้ Runmenigge นะครับ เป็นตู้นี้เลยนะครับ เป็นของตู้กัปตันซึบาสะนะครับ ทองที่ผมเตรียมมาก็มี หกพัน ทองนะวันนี้นะครับ ก็จะสุ่มหมดเลยนะครับ เพื่อนๆท่านไหนนะครับที่สนใจ ไอ ดี ดอง หกพัน ทองแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เพจที่ขาย ไอ ดี ทองไว้ให้นะครับ ลิงก์ก็จะอยู่ใต้คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู ไอ ดี คร่าวๆกันก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบพวกตัวสุ่มนะครับ ก็ไปลุ้นกันเอาเองนะว่าจะได้ตัวอะไรนะครับ ลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ โอเค มา มันมีสองตู้นะครับ คือตู้ของกัปตันซึบาสะนะครับ แล้วก็เป็นตู้ธรรมดานะครับ เป็น Epic สองบูทอีกตู้หนึ่งนะครับนี่ แล้วก็จะมีตู้เจลีกอีกตู้หนึ่งนะครับ แต่ตู้นี้ก็ไม่ได้สนใจนะ เดี๋ยวก่อนจะไปเปิดเราก็ขอสุ่มของฟรีกันก่อนนะครับ ไปล้างเกลือนะครับ ลุย ตัวอะไรเนี่ยไม่รู้นะครับ มามาล้างเกลือได้นะครับ คาร์ลทองแรกนะครับ ไม่มีสูตรนะ ไปเลยฮึบโอ้โหขาวจั๊วะเดี๋ยวเราต้องลองทำสูตรดู อ่าสกิปก่อนนะครับ ดอกแรกเหลือนะ เดี๋ยวขอลองทำสูตรดูนะครับ สามทีนะ เป้าหมายของเราก็คือ Runmenigge นะครับ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ยกเลิกสามครั้งนะครับ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็กดกดค้างสามวีนะ หนึ่ง สอง สาม ไป ลุย โอ้ย ข้างในเขียวหรือเปล่า โห ไม่มีอะไรนะ ดูดิ สูตรก็ไม่ได้ช่วยนะ เดี๋ยวเราค่อยสุ่มแล้วกันนะครับ เหลือสี่พันทองแล้วลุยต่อนะครับ วิแบบนี้มีแสงอะไร ยังไง แบบนี้ มาไหม มาไหมปึ๊บ ยังไง มานะครับตัวหนึ่งนะ เฮ้ยเนมาเทวุฒว่ะมานะครับตัวหนึ่งนะ เบอร์สิบนะครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ตัวแรกนะครับ นี่นะครับ ตามมาแล้วล็อกไว้ก่อนนะครับโอเค เหลือสามพันดองนะครับเพิ่งครึ่งทางนะครับแต่ก็ได้มาได้ตัวหนึ่งนะครับโอเคไปต่อ ลุยนึกว่าจะไม่มานะครับเมื่อกี้แต่ก็มานะ นี่ เริ่มแล้ว มาครับต่อเลยต่ออย่างรวดเร็วเลยนะครับดวงกำลังมาแล้ว ขอ Runmenigge ยังไง ฝั่งนี้แหละโอ้โหขาวจั๊ว ขาวจั๊วเลยนะครับ เหลือ สองทีนะครับเหลือเก้าร้อยสองทีนะเดี๋ยวเราหาอะไร สุ่มเกลือเล่นกันก่อนไหมโอเค ล้างเกลือนะครับ เอาตู้นี้กันก่อนละ ต่อ อ๋อสุ่มไม่ได้เหรอ เอามาลุยเลยแล้วกันนะครับไปสุ่มไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับลุย เฮ้ยข้างใน ข้างในไม่มีอะไรเลย ขาวจั๊วนะครับโอ้โห มามา รอบสุดท้ายขอใช้สูตรหน่อยแล้วกันนะครับสูตรมั่วนะ เริ่มรู้สึกว่าจะหน่วงๆก็เดี๋ยว จะสุ่มเลยนะ ไม่รู้แหละหน่วงไม่หน่วงไม่รู้แหละลุยละ ไปรอบสุดท้ายยังไงมาไหม ปึ๊บ โอ้โห หกพันทองเรานะครับ ได้มาตัวเดียวนะ สรุปว่า หกพัน ทองของเราได้มาตัวเดียวก็คือมาเทอุสนะครับ ตัวเดียวเลยนะ แล้วก็มี skill เป็นของ อะไรเนี่ย ฟอร์เทสเหรอ แล้วก็ ของ Runmenigge เป็นอะไรเนี่ย Phenomenal นะครับ Finishing เนี่ยหรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะครับอืมอ่านไม่ออกนะ ช่างมันแล้วกันนะครับคลิปนี้ก็สรุปว่าได้แค่มาเทอุสนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะแจก ไอ ดี นะครับ พันทองนะ ใครที่อยากได้ก็ ไปที่เพจนะครับ ldo shop นะเดี๋ยว จะแจกยังไงเดี๋ยวทางเพจเขาจะประกาศกันอีกทีนะครับ ไอ ดี ก็เป็นประมาณ ไอ ดี พันทองกว่าๆนะครับอืม เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ให้ใต้คลิปนี้นะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ไปละ